สวัสดีพี่น้อง ชาวชุมพรเขตสามที่เคารพรักทุกท่าน กับผมสทหลุยชัยอนันต์สิริพัฒนขันธ์ ผู้ช่วยหาเสียง นายอาจารย์แดงกนิต ผู้สมัครสสชุมพรเขตสามเบอร์แปดในนามพรรคเพื่อไทย และพรรคเพื่อไทยอย่าลืมนะครับ เลือกพรรคเพื่อไทยเบอร์ยี่สิบเก้า ให้แลนสไลด์ทั้งแผ่นดินเบอร์ยี่สิบเก้าจะไม่ดีพี่น้องครับนะครับฝากพรรคเพื่อไทยด้วยนะครับแล้วก็ นโยบายดีๆนะครับใครๆก็ พูดได้นะครับแต่ที่ทำเป็นคือพรรค เพื่อไทย คิดใหญ่ทำเป็นเพื่อไทยทุกคนนะครับก็ฝาก นโยบายพรรคเพื่อไทยไว้ด้วยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งการกระตุ้นเศรษฐกิจของ รากหญ้าของชุมชนนะครับก็ กระเป๋า เติมเงินระบบดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทอายุ สิบหก ปีเป็นต้นไปนะครับแล้วก็ ใช้ได้ ภายในรัศมีประมาณ สี่ กิโลและก็ระยะที่จะใช้ภายใน หก เดือนนะครับก็กำลังวางระบบอยู่ว่าจะทำยังไงให้มันมีประสิทธิภาพถ้าเพื่อไทยได้เป็นรัฐบาลเพราะฉะนั้นอย่าลืมครับเลือกคนทำงานเลือกอัจฉาคนทำงานเป็นกล้าพูดกล้าทำนำความเดือดร้อนของพี่น้องชาวชุมพรไปในสภา หากได้สสที่พูดเป็นกล้าทำกล้าคิดเพื่อพี่น้องชาวชุมพรเขตสามอย่าลืมนะครับเลือกพรรคเพื่อไทยทั้งคนทั้งพรรคนะครับสสเขตเบอร์แปดนะครับอาจารย์แดงกนิตพรรคเพื่อไทยเบอร์ยี่สิบเก้านะครับให้แลนสไลด์ทั้งแผ่นดินนะครับเบอร์ยี่สิบเก้าอย่าลืมครับขอบคุณมากจากใจจริงสทหลุยขอบคุณครับสวัสดีครับ